ยๆคนก็เสิร์ฟเข้ากับมุมอยู่แล้ว
คุมโต๊ะคุมโต๊ะคุมโต๊ะ
ยืนแล้วก็เล่นธรรมดา ไม่มีอะไรนี่ เล่นเหมือนโต๊ะธรรมดา
คุมโต๊ะคุมโต๊ะ คุมโต๊ะได้เปรียบ ให้ความมาโต๊ะเล็กๆไม่ใช่สนามแบบสนาม
อ่ะคือสองสี่เท่า
ต้องคุมโต๊ะ คุมโต๊ะคุมโต๊ะ หนึ่งโต๊ะ ความสามารถเฉพาะตัว
โอ้โห
เข้มแข็งกำลัง แต่ชีวิตขาดเจ้าเดินเพียงลำพัง
2-1 2-5
สิเหตุจังได้
โอ้โห ยอมจริงๆโอ้
signature เทปกลางโต๊ะเลย
ไม่มีสิทธิ์เลยอ่ะ
เสร็จแล้วก็ไม่มาแล้วเนี่ย
เน็ตอีก
โอ้โห
ต้องปรับเน็ตแล้วมั้งว่าเน็ตน่าจะมีปัญหามันหย่อนเกินพี่หนุ่ม
4-2 เออทุกลูกเลยอ่ะ
จัดเถอะ
มันช่วยตลอดใช่ไหม
เออมันแตะปุ๊บมันก็ลงมัน
ตีไป5 ลูกเน็ต4 ลูกอะไรเงี้ย 80% เนี่ยครับ
ไม่ใช่ลงแล้วมันเด้งเพราะว่าลงแล้วมัน
ถ้าเน็ตสูงอย่างนี้มันจะ
เปลี่ยนทางบ้างหรือว่าหยดเลย
ไม่พลิกนะ
เออกลายเป็น
มันจะติดไปเลยนะเนี่ยต่างคนต่างติดไปเลยนะเนี่ย
ถี่หยด ถี่หยดเลยอ่ะเนี่ย
จะไม่พลิก ต้องให้อาจารย์เอขยายความว่าทีหยดมันคืออะไรนักภาษาศาสตร์ของเรา ชอบไปหาคำแปลกๆมาอะไรเงี้ย ไอ้พวก back slice เพิ่มเติมอะไร ตีไส้ลูกไส้ลูกอะไรมันจะ ครบยัง
อีกลูกหนึ่ง
หนึ่งลูก
ให้เถอะ
ตีห้า
ใช่
เยี่ยม
4
โอชล็อกบุก เราต้องเสิร์ฟทุกอย่างต้องเสิร์ฟด้วยยางเรียบแล้วก็บุกด้วยยางเรียบ โอ้โห
เท่ากัน
เรายืนไกลโต๊ะไปนะ เราเสิร์ฟมา เสิร์ฟเข้า ใบพัด
ได้
ใบพัดหัก
7-6
น่าจะน้องมิ้งต่อนะถ้าใบพัด น้องมิ้ง เราคุมเกมนะครับตอนนี้เราตามนะ แต้มเซต3สำคัญมาก ถ้าแพ้ก็จบเลย ตามนะต้องตามนะ แต้มเซต3
7-8
ตบ 100% ใช่แล้วตบ 100%
8-5
ขึ้นมาลองคู่ก็ได้นะ พยายามไม่สกัดให้เราท็อป พยายามไม่สลับให้สกัดให้ช็อต
แปดเก้า
ผมจะรับมันเหนียวไว้ให้มือท็อป อู้หู
ดูไม่ออก
ลงเม็ดเลย
เพราะอีกทางนึงมาอีกทางนึงศูนย์
เฉือน ตีไม่ได้แล้ว
หมดสภาพ
ลูกเสิร์ฟที่ ดีดี้กลัวนะครับ สิทธิ์โคโจ้ เจ็บประจำ3-1 สองลูกใช่ไหม 7-0 ใช่ไหม
ไม่ มันแค่สองแต้มหนุ่มเพราะแล้วเรานำสองหนุ่มได้สี่ก็เป็น09
08 09
แต้มเดียว
โอ้โห
เนี่ยอยู่
ไม่ไปถอยไกล ด้านแบ็คมันบอดอยู่แล้ว จัดเลยครับลูกดิว
อ้าว1-0
ลูกดิวจัดเลยครับ เหมือนมงกุฎจะสวมหัวแล้วจะทิ้งได้ยังไง เน็ตพอยต์ กลับมา
โอ้ยดิวใหม่
ลูกกุดอะ
มันทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้กุดลงขอบ
โอ้ยเราแค่มามันเล่นแถวสองเนาะ
กุดลงขอบ
โอ้เสียดายแล้วเสียแล้ว พอ
2-1 สบายนะ สบายนะ
เรียบร้อย
อ่ะพูดอะไรนี้ เดี๋ยวยางเม็ดจะสกัดไว้ให้ 100% ไม่เสีย เอาเลย
อยากจะรู้ว่า
เล่นแบบคุณภาพ
สเต็กไปไหน
100%
เอาเลยเปล่า
หายไปแล้ว
วอร์ม ก่อนตีไม่ได้เลย
เอา warm ก่อน warm ก่อน
เปิดวันนึงปิด2 วันจะได้ยังไงฝนตกปิด ฝนตกปิดฟ้าร้องปิด คือมันต้องเปิด 4-5 วันนะถึงจะได้ครั้งนึง เปิดวันนึงปิด2 วันเสาร์ก็หายเสาร์นี้ก็หายอันนี้วันจันทร์นะไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะ
ไม่ เขาปิดจริงๆหรือเปล่าหรือว่ามันเรามาสายเขาเลยไม่เปิดเวลานี้เปล่า
โอ้เปิดตั้งแต่4 ทุ่ม
ถ้า1 ทุ่มไม่ขายอย่าว่าแต่6 โมงเลยไม่มีคนกินหรอกถ้า1 ทุ่มปิดแล้วอะ อารมณ์แบบ อารมณ์ธุรกิจสารคามมันไม่ได้เยอะแล้วไง ถ้าปิดบ่อยนี่แบบเสียไปแต่ทีละครึ่งนึงนะ ของอะไรเงี้ยของค่าเช่าอะไรเงี้ย ขนาดเราแค่ตีปิงปองเนาะ ก็ยังเสียดายกันเลยไม่ค่อยได้ไปเล่นเลยเดือนนี้มาแล้ววันที่ 10มาแล้ว
ใช่
เอาเลยลูก ผลงานคุณภาพสู้ๆคุณหนุ่มไม่เสีย100%
นี่เหรอ
ดูเดี๋ยวเขาแบบ
ตู้ยินเหนือได้แล้วเขาเสิร์ฟมาก่อนทำรับ
ศูนย์ศูนย์
100% ผมไม่เสีย 1-0 คุณตีไม่เสียเลย ดู
โอ้โหน่าเกลียดอีกแล้วหนึ่งเท่ากัน
โอ้โห
อะไรวะ
ต้องเปิดสกอร์ บอก
2-1เรียกมันมิดไปเลย
ช้าช้า ซึ้งซึ้งช้าช้าโอ้โห
เฮ้ย 2 เท่า
เน็ตไปเน็ตกลับ
ไอ้บล็อกยังไม่เปลี่ยนทาง 2 เท่าเปลี่ยนเสิร์ฟ
สองเท่าใช่ไหมจะเปิดใช่ไหม ครับ ไปก่อนไม่พลาด รับไปก่อนไม่พลาดเจอหน้าต่างอีก
เล่นอีกแล้วอ่ะ
หน้าต่างบินมาอีก เอาดูสิ อยากรู้เหมือนกันลูกเนี้ย
เฮ้
นิดเดียวนิดเดียว
โดนเน็ต 3-2
ตีกันไป6เพลง
ใครเสิร์ฟได้รับป่ะ
จ่อหน้าเลยนะครับจ่อหน้าเลยนะครับ
ฉันเสิร์ฟป่ะ
2-4โอ้เดี๋ยวนี้ได้แต้มลำบากแล้วต้องบล็อกต้องมีทุกอย่าง
เสียไปลูกแรก เสียไปลูกแรก จ่อหน้านี้ไปเลยครับ
โอ้ลูกง่าย 3-4 มาก
อีกหนึ่งลูก เราต้องเสิร์ฟเพื่อขึ้นแต้ม เขาจะเปลี่ยนทางเราเอง เขายิงเข้าแบ็คแฮนด์ได้เขาเปลี่ยนทาง